สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิมาหมักไก่ไว้ทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะ หรือส้มตำเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ ปีกไก่เนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาล้างไก่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิล้างยายแดงก็สิใส่ไม้แหลมๆเนาะค่ะ ทิ่มเข้าไปในไก่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เวลาทอดมันก็สิได้สุกทั่วถึงเนาะจ้ะ มันสิบ่ได้แดงๆเนาะ เครื่องปรุงมันก็สิได้ซึมเข้าไปนำเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงทอดสิบ่ใส่แป้งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีสูตรไก่ทอดกรอบๆก็แบ่งปันกันได้เนาะจ้ะ แนะนำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวยายแดงทิ่มไก่ให้มันแล้วก่อน เฮาค่อยมาล้างเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงก็ได้ทิ่มปีกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิมาล้างไก่เนาะค่ะ ยายแดงสิใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเนาะจ้ะ บ่ให้ไก่มันคาวเนาะค่ะพี่น้อง ล้างความคาวมันออกเนาะจ้ะ ค่ะ ใส่บักนาวนำก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง บักนาวก็ล้างความคาวได้คือกันเนาะจ้ะ ค่ะ พอคลุกให้มันดับคาวแล้ว ยายแดงก็สิล้างน้ำเลยเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิล้างน้ำแรกมันออกเนาะค่ะ ล้างต่อเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ล้างน้ำที่สองเนาะค่ะ ไก่เฮาก็บ่มีกลิ่นคาวแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะจ้ะ ค่ะ ล้างน้ำที่สามเนาะค่ะ ไก่เฮามันก็สะอาดแล้วเนาะจ้ะ เอาขึ้นเตรียมหมักเลยเนาะจ้ะ ค่ะ พอยายแดงล้างไก่แล้ว ยายแดงก็สิมาลงมือหมักเลยเนาะค่ะ เครื่องปรุงของยายแดงก็สิมีพริกไทยป่น เกลือ ชูรส รสดี น้ำปลาเนาะจ้ะ มาลงมือหมักกันเลยเนาะค่ะ ชูรสจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ รสดีเนาะค่ะ น้ำปลาเนาะจ้ะ พริกไทยป่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอมความเผ็ดนำเนาะจ้ะ ทีนี้ก็คลุกให้มันเข้ากันเลย ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ตลับไว้เนาะจ้ะ เอาไว้ทอดมื้อแลงเนาะค่ะ ค่ะ หมักไก่ของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่ตลับไว้ ไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ มื้อแลงเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาทอดไก่กันเนาะค่ะ ยายแดงก็ตั้งน้ำมันเดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิกลับปีกไก่เนาะจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ กับปีกไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิเอาประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ ทอดไก่สุกแล้วเราก็มาตำบักหุ่งเลยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงก็สิตำใส่หมูยอเนาะจ้ะ ลงมือกันเลย บักพริก 6 เม็ดเนาะค่ะ ชูรสไปนำจักหน่อยเนาะจ้ะ ตำไปเลย ค่ะ พริกแหลกแล้วก็ปรุงเลยเนาะจ้ะ น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เขือเทศเนาะค่ะ บักนาวเนาะจ้ะ ยายแดงสิใส่ไปหมดหน่วยเลยเนาะค่ะ บักนาวแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ 6 ช้อนก่อนเนาะจ้ะ บ่พอค่อยใส่ใหม่เนาะ ยั่วไปเลย ยั่ว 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 หอมบักนาวแล้วพี่น้อง หอม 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 ค่ะ ยายแดงก็สิซิมน้ำมันเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ค่ะ แซ่บแล้ว ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ เอาเครื่องเฮาลงไปเลย หมูยอลงไป ยั่วต่อเลยเนาะค่ะ เข้ากันแล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ เทเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ทอดปีกไก่กับตำซั่วหมูยอยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งกับทอดปีกไก่นำยายแดงเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายแดงก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ กะมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย